สวัสดีหนีห่าว
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการสวัสดีหนีห่าว
สวัสดีนี่
รายการที่จะมาสอนภาษาอังกฤษและภาษาจีนให้กับเด็กๆ ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะ
พี่เอิญค่ะอาจารย์เอ็มค่ะเราไปกินข้าวกันดีไหมคะ
ดีเลยค่ะน้องจีจี้แต่ว่าวันนี้นะคะ เราไปทำอาหารกินกันดีกว่า
พี่เอิญกับอาจารย์เอ็มทำอาหารได้ด้วยเหรอคะ
ไม่รู้ซะแล้ว
ถ้าอย่างนั้นนะคะน้องจีจี้ก่อนอื่น เรามาลองถามเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนกันก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะ
Can you cook? คุณทำอาหารเป็นไหมคะ Can you cook?
你会不会做饭คุณทำอาหารเป็นไหม你会不会做饭
Can you cook พี่เอิญทำอาหารเป็นหรือเปล่าคะ
Of course I can. I'm a chef. แน่นอนสิคะน้องจีจี้คะนี่ระดับเชฟเลยนะคะ
เลียวดิ พี่เอิญทำได้จริงเหรอเนี่ยคะเนี่ย
เสียงดูฉงนมาก เดี๋ยวต้องลองค่ะ
หนีหุยปูหุยจั่วฟันและอาจารย์เอ็มล่ะคะทำอาหารเป็นหรือเปล่า
我会做饭，我做的很好吃。ผมทำอาหารเป็นและผมทำอาหารได้อร่อยมาก
มั่นใจมากค่ะ แต่อันดับแรกนะคะ น้องจีจี้จะต้องไปหาส่วนผสมอาหารจากฟาร์ม มาทำอาหารวันนี้กันก่อนค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปกันค่ะ
Ingredients ส่วนผสม Ingredients
原料ส่วนผสม原料
Ingredients หยัวเลี่ยวส่วนผสม เจอแล้วค่ะพี่เอิญอาจารย์เอ็มได้ส่วนผสมมาแล้วค่ะไข่เป็ดค่ะ
做得好เก่งมาก
Well done เก่งมากเลยค่ะน้องจีจี้ เก็บไข่เป็ดมาได้เยอะขนาดนี้นะคะ แต่ว่าพี่เอิญว่าเราต้องกินกันไม่หมดแน่ๆเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราเอาไข่เป็ดเนี่ยไปทำเป็นไข่เค็มเป็นวิธีถนอมอาหารดีไหมคะ
ดีค่ะนี่
Food preservation การถนอมอาหาร Food preservation
食品保鲜การถนอมอาหาร食品保鲜
Food preservation 食品保鲜การถนอมอาหาร
อาจารย์เอ็มมันอ้วนไปปะคะ
ไม่อ้วนเป็นอร่อย
อร่อยเหรอ เดี๋ยวให้อาจารย์เอ็มชิมเลยนะ ลูกตัวเองจำไว้นะอ้วนสุด
โหเสร็จแล้วค่ะพี่เอิญอาจารย์เอ็มง่ายมากๆเลย
เก่งมาก
แต่ว่าเรานะคะจะต้องเก็บไว้ในที่ร่มอีก 2-3 อาทิตย์ค่ะ ถึงจะได้ไข่เค็มแสนอร่อยนะคะ น้องจีจี้ต้องใจเย็นๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ พี่เอิญว่าเราเอาไข่เป็ดที่เหลือเนี่ยไปทำอาหารกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปกัน
อาหารมาแล้ว
โอ้โห น่าทานจังเลย
เห็นไหมคะน้องจีจี้พี่เอิญกับอาจารย์เอ็มบอกแล้วว่าเราอะทำอาหารเป็นกันจริงๆไม่ได้โม้นะคะ
งั้นหนูลองชิมเลยนะคะ
ชิมแล้วก็ต้องบอกด้วยนะคะเป็นยังไงต้องตอบตรงๆเลยนะคะ
ค่ะ
It tastes good รสชาติดีมากค่ะ It tastes good
尝起来味道很好รสชาติดีมาก尝起来味道很好。
It tastes good. 尝起来味道很好รสชาติดีมากเลยค่ะ
เห็นไหมล่ะคะพี่เอิญบอกแล้ว ในระหว่างที่รอน้องจีจี้นะคะกินให้หมดจานนี้นะคะเด็กๆทางบ้านไปทบทวนคำศัพท์ของวันนี้กันก่อนเลยค่ะไปเลยค่ะ Can you cook? คุณทำอาหารเป็นไหมคะ Ingredients ส่วนผสม Food preservation การถนอมอาหารค่ะ It tastes good รสชาติดีมากค่ะ
你会不会做饭คุณทำอาหารเป็นไหม原料ส่วนผสม食品保鲜การถนอมอาหาร尝起来味道很好รสชาติดีมาก
อุ๊ย เผลอแป๊บเดียวน้องจีจี้กินจะหมดจานแล้วนะคะ
ขออีกจานหนึ่งได้ไหมคะ
จัดไป
สำหรับคราวหน้านะคะพี่เอิญอาจารย์เอ็มและน้องจีจี้จะพาไปสนุกและเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษและภาษาจีนที่ไหนกันต้องติดตาม
สวัสดีหนีห่าวด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคน
ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
再见。
ใจเจียน